มีไข้สูง ถ้ามากกว่า 40.5 นี่คือเขาเรียกว่ามีไข้โคตรสูงนะครับ อันตรายมาก เกิน 40.5 นี่โคตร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 อันตรายนะครับ แต่ณวันนี้นะปัจจุบันเนี่ยครับ 37.5 ก็เริ่มอันตรายแล้ว แล้วคราวนี้มาดูครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งมีสาระและสนุกครับผม ครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งครับ ตอนนี้ครับก็เป็นเขาเรียกว่าไงครับ เป็นช่วงที่ทุกคนก็เริ่มมีความแพนิคนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับ โรคโควิด -19 เขาเรียกว่าเป็นภาวะวิกฤตของโลกมนุษย์ใบนี้เลยณนาทีนี้ก็ได้นะครับ คนที่จะตื่นตกใจกลัวก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ คราวนี้ สิ่งที่สำคัญของโลกนี้ก็คือว่ามักจะต้องเป็นไข้ถูกต้องไหมครับ จะต้องเป็นไข้ แล้วเท่าไหร่ล่ะที่เราเรียกว่าเป็นไข้จริงๆบางคนบอกเฮ้ยอุณหภูมิอย่างนี้ฉันเป็นไข้หรือเปล่าวันนี้ครับผมจะมาบอกให้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ที่เขาเรียกว่าคุณเป็นไข้แน่ๆครับผม นะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือ CDC อ่ะไม่ต้องเอาตัวเต็มตัวย่อเนี่ย CDC นะครับ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าท่านวัดอุณหภูมิเนี่ยจากทางไหนก็ตามนะจากรักแร้จากใต้ลิ้นจากรูทวารหนักแล้วเกิน 38อ่ะเป็นไข้แน่นอน อันนี้เป็นไข้แน่นอนเกิน 38 เป็นไข้แน่นอนนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์อย่างนี้ครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ อุณหภูมิมากกว่า 37.5 ถึง 38.3 เนี่ยเขาเรียกว่ามีไข้ต่ำๆแต่เมื่อไหร่ก็ตาม 38.4 ถึง 39.4 เนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มมีไข้ปานกลางแล้วถ้า 39.5 ถึง 40.5 นี่คือมีไข้สูงถ้ามากกว่า 40.5 นี่คือเขาเรียกว่ามีไข้โคตรสูงนะครับอันตรายมากเกิน 40.5 นี่โคตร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 อันตรายนะครับแต่ณวันนี้นะปัจจุบันเนี่ยครับ 37.5 ก็เริ่มอันตรายแล้ว แล้วคราวนี้มาดูครับคืออย่างนี้ครับ โดยปกติเนี่ยการวัดอุณหภูมิเนี่ยเราใช้ประหลอดถูกต้องไหมซึ่งประหลอดปัจจุบันนี้มีหลากหลายมากเลยนะครับมีทั้งประหลอดแก้วนะครับประหลอดดิจิตอลนะครับมีทั้ง แบบเสียบก้นเสียบรักแร้เสียบใต้ลิ้น ที่ยิงหัวที่ยิงหูเยอะไปหมดเลยเอาง่ายๆจำง่ายๆอย่างนี้ว่าถ้าสมมุติว่าวัดทางก้นน่ะต้องเกิน38เป็นไข้แต่ถ้าวัดทางอื่นน่ะเอาเกิน 37.5 เป็นไข้ง่ายๆขอซ้ำอีกทีนะครับถ้าวัดจากทางก้นต้องเกิน38เป็นไข้ถ้าวัดจากทางอื่นเกิน 37.5 เป็นไข้โอเคนะโอเคนะโอเคแล้วก็มีคีย์อีกนิดนึงสำหรับประหลอดที่เป็นแก้วอ่ะมันต้องสะบัดก่อนนะครับไม่ใช่ว่าแบบเอามาถึงแล้วเสียบแล้ววัดเลยอย่างนี้ไม่ได้ต้องสะบัดก่อนแล้วก็มาดูว่าอุณหภูมิที่อยู่บนหลอดแก้วเนี่ยต่ำกว่า35องศาเซลเซียสแล้วเราค่อยวัดอย่างนี้คือโอเค แล้วมีอีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะผมจดเอาไว้ สิ่งที่เป็นข้อควรระวังในการวัดอุณหภูมิเพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือเฮ้ยมันมีอย่างอื่นมา interfere หมายความว่ามันมาทำให้จากที่เราไม่เป็นไข้อ่ะกลายเป็นไข้ซะงั้น ซะงั้น <laughs> คืออะไรครับคือการวัดไข้ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับ มันจะต้อง1ไม่ควรวัดหลังที่ทำกิจกรรมหนักๆเช่นการออกกำลังกายนะครับเช่นการวิ่งเพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายเราจะสูงเพราะฉะนั้นต้องอย่าไปวัดอยู่ดีโอ้โหวิ่งเสร็จมาวัดชั้นไข้ขึ้น ไปเดินตากแดดมาแล้วร้อนอย่างเงี้ยเดินเข้ามาปุ๊บวัดมันก็ไข้ขึ้นทั้งนั้นแหละครับตัวมันร้อนอ่ะใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเกิดเราแบบยังร้อนยังเหงื่อแตกยังเหงื่อแตกพลั่กอยู่ไม่ควรวัดเพราะยังไงโอกาสไข้ขึ้นมันสูงนะครับ แล้วก็ หากวัดอุณหภูมิด้วยปรอทที่ปากไม่ควรดื่มน้ำเย็นหรือของร้อน รวมถึงอาหารต่างๆเนี่ยก่อน30นาทีคือสมมติว่าถ้าท่านจะวัดทางปากเนี่ยก่อนนั้น30นาทีไม่ควรกินอะไรควรกินน้ำลายอย่างเดียวอยู่เฉยๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำกับปฏิกิริยาในปากเรานะครับมันหลอกเราได้ว่าเราเป็นหวัดหรือไม่เป็นหวัดถ้าท่านไปกินของร้อนอยู่ดีท่านก็ไข้ขึ้นถ้าท่านไปกินของเย็นทั้งนั้นที่มีไข้ก็อาจจะไม่เป็นไข้ก็ได้ นะครับแล้วก็ อันที่3ครับสำหรับกลุ่มสูบบุหรี่เลยจริงๆก็ไม่แนะนำให้สูบนะแต่ถ้าเกิดสูบก็ ไม่ควรวัดทันทีหลังจากสูบเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในปากท่านก็คงยังร้อนอยู่เลยนะครับไปวัดเดี๋ยวก็ไข้ขึ้นเปล่าๆนะครับเดี๋ยวก็โดนกักตัวไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวนะครับสูบบุหรี่อีกโอ้ยไปกันใหญ่นะครับแล้วก็พวกสูบบุหรี่ระวังนะครับเป็นโควิดนี่อาการหนักเหมือนคนแก่อายุ80เลยนะครับถึงนาทีที่ท่านควรจะเลิกได้แล้วนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ท่านทุกคนสุขภาพดีทุกคนครับแล้วก็วัดไข้ให้ต่ำกว่า 37.5 ทุกคนนะครับทั้งประเทศไทยโชคดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า 70 ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ